คุณผู้ชมคะทันโลกทันเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ เรามีแขกพิเศษมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะถึง 3 ท่านนะคะ โดยหลักๆ เช่นเคยค่ะ คุณกชกรบุญลายบรรณาธิการข่าวอาวุโสด้านตลาดทุนและธุรกิจค่ะ และอีก 2 ท่านที่เข้ามาร่วมพูดคุยในสถานีของเรานะคะ นั่นก็คือคุณประพันธ์เจริญประวัติ ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะ และคุณสุเมธเลอสุมิตรกุลนายกสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ เดี๋ยววันนี้ทั้งสองท่านแล้วก็คุณกชกรจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวคุณกชกรจะพาไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะเป็นไงคะคุณกชกรวันนี้มีแขกมาสองท่านเลย
ก็มีแขกรับเชิญนะคะหนุ่มหล่อสองท่านนะคะคุณประพันธ์กับคุณสุเมธค่ะต้องเรียนว่าตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
MAI ก็ถือว่าเป็นแหล่งระดมทุนที่สำคัญของผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่เป็น SME นะคะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีอัตราการเติบโตสูงแล้วก็ถ้าเราไปดูกำไรรวมของบริษัทจดทะเบียนใน MAI ในช่วง3ปีที่ผ่านมาย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเรามาดูผู้ประกอบการ SME เองนะคะก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโดยรวมนะคะเพราะว่าไตรมาสแรกเนี่ยจะเห็นว่า GDP ของ SME เนี่ยขยายตัว 5.1% เป็นการเติบโตต่อเนื่อง 7 ไตรมาสนะคะแล้วก็ GDP ของ SME เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 42.3% นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทางตลาดทรัพย์ MAI นะคะจึงเห็นถึงความสำคัญของ SME แล้วก็ได้มีการร่วมกับสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI จัดงาน mai FORUM 2016 มหกรรมรวมพลังคน MAI ปีที่ 3 นะคะก็ต้องเป็นคำถามแรกสำหรับคุณประพันธ์นะคะว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของงาน mai FORUM 2016 เนี่ยคงต้องเรียนถามในฐานะผู้จัดการตลาดนะคะว่า บทบาทและหน้าที่ของตลาดหลักทรัพย์ MAI จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเรียนนี้ฮะตลาดทรัพย์ MAI เนี่ยเราตั้งขึ้นมาวันนี้เป็นปีที่ 17 แล้วนะครับในขณะที่เรามีตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยคือ 41 ปี ทั้ง2ตลาดเนี่ยทำหน้าที่เป็นแหล่งระดมทุนนะครับโดยที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งระดมทุนสำหรับบริษัทขนาดใหญ่นะครับในขณะที่ MAI เนี่ย เราเป็นแหล่งระดมทุนสำหรับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กซึ่งมีจำนวนมากกว่านะครับในการที่จะเติบโต 17 ปีที่ผ่านมาที่เราทำหน้าที่เนี่ยครับมีบริษัทจดทะเบียนที่เข้ามาอยู่ในตลาดทรัพย์ MAI เนี่ย
ค่ะ
127 บริษัทนะครับซึ่ง
ค่ะ
127 บริษัทเนี่ยมีการระดมทุนไปลงทุนเนี่ยกว่า 80,000 ล้าน
อืมค่ะ
นะฮะ โดยที่ 35,000 ล้านเนี่ยเป็นการระดมทุนจาก IPO นะครับ
ค่ะ
และอีก 45,000 ล้านเนี่ยเป็นการเข้ามาแล้วเพิ่มทุนใช้เครื่องมือในตลาดทุนและสร้างความเติบโตนะครับอันนี้จะเห็นว่านี่เป็นบทบาทที่เราตั้ง
อืม
MAI ขึ้นมาโดยที่จุดเริ่มต้นของการตั้งเนี่ยอยู่หลังเศรษฐกิจที่เรามีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าดูในอาเซียนเนี่ยจะเห็นว่า MAI เนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างโดดเด่นในบรรดาตลาดรองทั้งหลายนะครับ เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยผมไปที่มาเลเซียนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้พูดคุยกับผู้บริหารที่มาเลเซียเขาก็มีความสนใจมากเลยว่าประเทศไทยทำยังไงเนี่ย ธุรกิจถึงเข้ามาในจดทะเบียนในตลาดได้เยอะขนาดนี้แล้วก็มีความเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นว่า 127 บริษัทเนี่ยก็มีบางบริษัทที่เข้ามาแล้วระดมทุนแล้วก็ขยายธุรกิจแล้วก็เติบโตแล้วสามารถที่จะอัปเกรดขึ้นไปอยู่ใน
อ๋อ ฮะ
ตัวตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วย
นั่นก็มีอีก 21 บริษัทที่เคยอยู่ MAI นะครับไม่รวม
อืมค่ะ
127 นะฮะ 127 21 เนี่ยเข้ามาจดทะเบียนใน
ค่ะ
MAI แล้วก็เติบโตแล้วก็ย้ายขึ้นไปจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืมค่ะ
อันนั้นรวม Market Cap ประมาณสักแสนล้านในขณะที่
อืม
127 บริษัทที่ยังอยู่ใน MAI เนี่ย Market Cap ประมาณสัก 300,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ ตัว 21 บริษัทที่ขึ้นไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ใหญ่เนี่ยมันเป็น สัญญาณที่บ่งชี้อะไรได้บ้างคะ
อันนี้ก็บอกได้ถึงว่าการที่เข้ามาใน MAI เนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะสร้างธุรกิจนะครับแล้วก็มีความเติบโตจนวันหนึ่งเขาก็มีทางเลือกที่เขาจะยังอยู่ MAI หรือจะย้ายไปอยู่ในเซ็ตนะครับแต่เรียนว่าแม้กระทั่งใน
ค่ะ
MAI วันนี้เรามีอีกประมาณเกือบ 20 บริษัทนะครับที่เขาสามารถที่ถ้าเขาเติบโตแล้วเนี่ยและสามารถที่จะย้ายไปเซ็ตได้แต่ว่าเราให้เป็นทางเลือกของผู้บริหารนะครับว่าเติบโตแล้วจะยังอยู่ใน
อืม อืมค่ะ
MAI ต่อหรือจะย้ายไปเซ็ตก็ได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ถือว่าตลาด MAI ก็เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันธุรกิจ SME นะคะที่จะให้เติบโตแล้วก็สามารถที่ขยับขึ้นไปเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปอยู่ใน Stock Exchange ได้เลย
ใช่ครับจริงๆผมเรียนอย่างนี้ครับผมเรียนว่า
ค่ะ
MAI เนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจของไทยโดยเฉพาะผมคิดว่าธุรกิจไทยเนี่ย 8-90% เนี่ยคือธุรกิจครอบครัวทำยังไงธุรกิจครอบครัวเนี่ยถึงจะมีการส่งทอดธุรกิจไปให้กับลูกหลานแล้วก็มีการเติบโตอย่างยั่งยืนผมเรียนว่าตลาดทรัพย์
ค่ะ ค่ะ อืม
MAI เป็นหนึ่งในกลไกที่จะสามารถที่จะช่วยได้แต่ผู้ประกอบการก็ยังมีทางเลือกอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเข้าตลาดแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งในการสืบทอดธุรกิจและเติบโตอย่างยั่งยืน
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยล่าสุดก็เห็นว่าทาง MAI ก็จะมีการจัดงานใช่ไหมคะ mai Forum 2016 ค่ะอยากให้คุณสุเมธละกันนะคะเล่าถึงวัตถุประสงค์ของงาน mai Forum 2016 ว่าคืออะไรแล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจะใช้ชื่องานนะคะธีมว่า SME Role Model อันนี้มีที่มาอย่างไงบ้างคะ
ครับก็คือว่าบริษัทที่อยู่ใน MAI เนี่ยนะตอนนี้มันมี 127 บริษัทนะครับเราจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะตอนแรกๆนี่แค่ 70 กว่าบริษัทนะฮะแล้วก็ต่อมาถึงตอนนี้เนี่ยมัน100
อืม
กว่าแล้วนะฮะเป็นอย่างนี้ทีนี้วัตถุประสงค์ในการจัดงานอันนี้เนี่ยก็คือเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมีทางเลือกในการลงทุนนะครับแทนที่จะไปลงทุนที่เซ็ตนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นองค์กรใหญ่นะฮะอาจจะดูลำบากนะฮะก็มาดูบริษัทเล็กบ้างอะไรเงี้ยนะซึ่ง MAI ที่ผ่านมานี่ที่จัดมา2ครั้งเนี่ยก็ปรากฏว่าได้รับความ ตอบสนองที่ดีนะฮะดีมากนะต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
จำนวน Day Trade ที่มันมากขึ้นเนี่ยนะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก
อืม
mai Forum ครั้งที่แล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับว่ามีการซื้อขายกันมากขึ้น ก็แสดงว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยเขาเห็นว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เนี่ยมีผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
นะฮะครับ
อืมค่ะแล้วธีม SME อะคะ
ครับ SME Role Model เนี่ยจริงๆ แล้วมันเป็น vision ของสมาคมของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะว่าบริษัทของเราเนี่ยนะฮะเมื่อก่อนนี้เนี่ยก็คือถ้ายังไม่ได้เข้าตลาดก็คือบริษัทที่เป็นครอบครัวอยู่ เหมือนกับทั่วๆไปเนี่ย
อืม
SME ทั่วๆไป
ค่ะ
ค่ะ
นะพอหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วเนี่ยนะฮะเราได้มีการเตรียมตัวว่าเราจะทำยังไงที่จะเข้าตลาดได้ และเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้ต่างๆหมดแล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ประจำ
ค่ะ
นะฮะไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ประจำเนี่ยคือพยายามที่จะทำให้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ SME
อืม
นะครับไม่ว่าเรื่องของกติกาของกลต
อืม
นะฮะส่งงบให้ทันนะฮะทำอะไรด้วยความโปร่งใสจะต้องมีการตรวจสอบนะฮะแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
เราบริหารกันแบบมืออาชีพแบบนี้เนี่ยเราต้องทำให้เป็นตัวอย่างให้กับ SME ที่ยังไม่ได้เข้าตลาดนะครับ
คือเรียกได้ว่าหมายความว่าถ้าเกิดใครที่ไปงานนั้นเนี่ยจะมีเวิร์กช็อปอะไรให้ดูให้เห็นเลยใช่ไหม
อืม
มีครับมีครับมีเรื่อง
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของการสัมมนาให้ความรู้
อืม
ค่ะ
ต่างๆนะครับเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องกลับมาที่ทางคุณประพันธ์นะคะว่าปีที่แล้วเนี่ย mai Forum ก็ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามนะคะทราบว่า 6,000 กว่ารายทีเดียวที่มีผู้เข้าร่วมงานนะคะปีนี้เนี่ย
ครับ
mai Forum 2016 มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ถ้าเราแบ่งตัวกลุ่มเป้าหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนผู้ประกอบการหรือ SME เนี่ยตรงนี้เนี่ยแยกยังไงคะสำหรับปีนี้
ครับในงานนี้ก็จะมี 2 ส่วนหลักๆนะครับส่วนที่เป็นสัมมนานะครับกับส่วนที่เป็น
ค่ะ
Exhibition หรือการออกบูธของบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของสัมมนาเนี่ยต้องเรียนว่าเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับมาเปิดงานนะครับซึ่งท่านก็จะพูดถึง
ค่ะ
การสนับสนุนของภาครัฐนะครับกับ SME แล้วก็การที่ SME ต้องปรับตัวนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอันหนึ่งเลยไฮไลท์นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีสัมมนาสำหรับกลุ่ม
ค่ะ
3 กลุ่มนะครับก็คือนักลงทุนนะครับ
อืม
ผู้ประกอบการที่สนใจเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็น SME นะโดยใช้
ค่ะ
SME Role Model นะในส่วนของนักลงทุนเนี่ยนะฮะเรามีไฮไลท์อยู่ 2 ส่วนก็คืออันแรกก็คือรายการ Money Talk โดยอาจารย์ไพบูลย์นะครับอันนี้
ค่ะ อืมค่ะ
อันที่2เนี่ยจะเป็น session ของ Maybank กิมเองเราได้คุณสุกิจนะครับกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิจัยนะครับมาวิเคราะห์หุ้นใน MAI นะซึ่งตรงนี้ผมว่านักลงทุนจะได้ประโยชน์จากการเข้าตรงนี้นะครับในส่วนของผู้ประกอบการที่สนใจเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับต้องเรียนว่าเราวันนี้127 บริษัทที่ผมบอกว่าอยู่ในตลาดแล้วเนี่ยมีอีก101ครับที่มีที่ปรึกษาทางการเงินและมี auditor กำลังเข้าตลาดแล้วแต่มีอีกจำนวนเยอะมากเลยที่สนใจเข้าตลาดแล้วก็โทรมาหาเราทุกวันนะครับ
ค่ะ
จนเจ้าหน้าที่เราก็เรียกว่าทำงานกันไม่ไหวเราเลยทำหนังสืออันนี้ขึ้นมานะ
อืมอ๋อน่าสนใจมาก
IPO Case Study นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการจะได้อ่านนะครับอันนี้เพิ่งพิมพ์เสร็จใหม่ๆร้อนๆเปิดตัววันที่1กรกฎาคมนี้ครับ
อืม
เราก็เชิญหนึ่งในเคสเนี่ยนะครับที่มีทั้งเจ้าของบริษัทนะครับที่ปรึกษาทางการเงิน Auditor Internal Audit นะครับมาคุยให้บนเคสนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจเข้าตลาดอันนี้เป็น
ค่ะ
session ที่ 2
ติดขัดอะไรบ้างอุปสรรคอะไรบ้างอ่านเล่มนี้สามารถแก้ปัญหาเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เลย
อันนี้เจาะลึก อันนี้เจาะลึก 10 เคสเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่ 3 SME Role Model เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
SME ทั่วไปอาจจะยังไม่ถึงที่จะเข้าตลาดนะฮะแต่ว่า
อืม
อย่างที่พี่สุเมธเรียนว่าเราอยากจะเป็นต้นแบบให้เขานะครับ
อืมค่ะ
ในนี้เราก็เชิญหน่วยงานราชการที่มีการสนับสนุน SME นะครับมีกระทรวงอุตสาหกรรมท่านปลัดมาเองเลยนะครับมีกระทรวง
ค่ะ
พาณิชย์นะครับสสวนะครับ SME Bank
ค่ะ
EastMed เรียกว่าผู้นำทั้ง 5 องค์กรเนี่ยจะมาพูดให้ฟังนะครับ
อืมค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือต้องเรียนว่างานนี้ต้องขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์ที่มีส่วนในการสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้นะครับ
อืม
ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยคุณวิพลเนี่ยครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่า เรื่องการใช้ตลาดเงิน กู้อย่างไรให้ได้เงินนะครับอันนี้ผมว่า SME จะสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ
อืมค่ะ อืม
และในส่วนที่ส่วนสุดท้ายของ SME Role Model ก็คือเราจะมีตัวอย่างบริษัทจดทะเบียนใน MAI 4 บริษัทนะครับ เข้ามาเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไงนะครับธุรกิจเขาถึงเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจนสามารถเข้าตลาดได้ซึ่ง4บริษัทนี้มีความแตกต่างกันที่น่าสนใจเรามีสปานะครับที่เข้าตลาดได้สปาเข้าตลาดวันแรก Market Cap พันล้านนะครับผ่านไป2 ปี
ค่ะ
Market Cap ขึ้นมา5เท่าเป็น 5,000 ล้านทำอย่างไรนะครับคลินิกทันตกรรม LDC นะครับคลินิกทันตกรรมก็เข้าตลาดได้นะครับมีค้าปลีกของคนไทยที่อยู่ในเชียงรายนะครับอันนี้ก็เข้าตลาดได้และยังมีธุรกิจใน สุราษฎร์ธานีระยองราชาเฟอร์รี่นะครับอันนี้จะมาเป็นเคสที่เล่าให้ฟังนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึงที่เป็นไฮไลท์ก็คือเรื่องของ Exhibition หรือการออกบูธนะฮะนี่ต้องเรียนเชิญพี่สุเมธให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงฮะ
ครับ ครับ ทั้งหมดของปีนี้เนี่ยนะฮะมีทั้งหมด 91 บริษัทที่เข้าไปร่วมอยู่ใน วันนั้นนะฮะ
อืม
จำนวนบูธเนี่ยคิดว่าประมาณ100เพราะบางคนก็เอา2 บูธนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ของมันเนี่ยมัน 2,800 ตารางเมตรนะฮะผมคิดว่า มันจะมีเนื้อที่เพียงพอในการที่จะรองรับกับ ผู้ที่นักลงทุนก็เข้าไปนะครับ
อืม
เสน่ห์ของมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราบอกกับ CEO ทั้ง 91 บริษัทบอกว่า ในวันนั้นเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงการนัดที่อื่นทั้งหมดเลยให้มา
อืม
standby เนี่ยยืนอยู่ที่บูธนะฮะนักลงทุนที่ไปที่บูธเนี่ยนะฮะเราจะได้
ค่ะ
snapshot นะฮะหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวคุณประพันธ์จะบอกว่า snapshot เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่า CEO เนี่ยจะเป็นคนตอบคำถาม นะครับว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะถามอะไรกับ CEO กับธุรกิจของเขาผมคิดว่าในบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่มีใครที่จะตอบได้ดีเท่า CEO นะทุกคำถามที่คุณถามเนี่ย CEO ตอบได้หมด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเสน่ห์นะฮะผม
อันนี้
ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้น
ประกันได้ว่ายังไงตัวท่าน CEO 91 บริษัทมาเองเลยนะคะ
ต้องอยู่ ต้องมาเอง
ค่ะ
ค่ะ
ต้องมาเอง
ถ้างั้นอย่างนี้นะคะอยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มที่คุณประพันธ์ต่อนะคะว่า
นะฮะ ฮะ
อย่างคนที่สนใจอยากจะไปมากเลยนะคะเราเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยเล็กๆนะคะอยากจะ
ใช่
ฮะ
มีความรู้ในเรื่องนี้บ้างอยากจะเข้าตลาดบ้างเนี่ยค่ะจะต้องทำยังไงถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ต้องเรียนว่างานนี้เราต้องขอบคุณสมาคมบริษัทจดทะเบียน MAI นะ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้ ทุ่มทุนกันจัดฟรีทั้งงานนะครับฟรีตลอดงานสามารถไปพิธีเปิดเริ่ม
ค่ะ
11 โมงเช้านะครับแล้วก็จะปาฐกถาของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและที่เรียนว่า
ค่ะ
CEO ทั้งหมดไปเนี่ยเพราะว่าเราเชิญทุกคนขึ้นถ่ายรูปกับท่านรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นรับประกันได้ว่า CEO จะไปนะครับแล้วก็จะอยู่กับเราทั้งวันนะครับเพราะเรามี
อืมค่ะ
ใช่
งานเลี้ยงตอนเย็นด้วยนะครับ
ใช่
อืม
เพราะไม่หนีไปไหน
ครับ
เรียกว่าไปวันเดียวนะครับจะได้รู้จัก MAI ทั้งตลาดครับ
ทั้งตลาด
ค่ะ
ทั้ง
ค่ะ
โอ้
91 บริษัท
แต่จะเรียนฮะมีอันนึงที่น่าสนใจที่พี่สุเมธพูดถึงตัว
ค่ะ
กับ Snapshot
snapshot นะครับ
ค่ะ
ใช่
วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากบริษัทจดทะเบียน MAI นะครับเพราะว่าข้อมูลที่จะให้กับนักลงทุนเนี่ยเราขาดบทวิเคราะห์
อืม
สำหรับบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กนะครับในงานนี้จะเปิดตัว Company Snapshot นะครับต้องเรียนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของ
อืม
Spring News เนี่ย News Network นะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นข้อมูลสรุป2หน้านะครับ1แผ่น2แผ่นเนี่ยนะครับทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะรู้จักบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ MAI นะครับคร่าวๆนะครับก็จะมีข้อมูลของบริษัทนะครับที่มาที่ไป Company Background นะครับพัฒนาการของบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ
ข้อมูลทางการเงินนะครับแล้วก็ รายได้ทั้งหลายนะครับในอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแผนงานธุรกิจนะครับแล้วก็เรื่องของ ประเด็นการลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงอันนี้ครับเราสรุปให้ทุกบริษัทนะครับจะทำข้อมูลตรงนี้ให้กับนักลงทุนอันนี้เป็นการ
อืม ค่ะ
ย่อยข้อมูลให้นักลงทุนสามารถรู้จักข้อมูลได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วไปงานวันนั้นนะครับเจอ CEO ตัวเป็นๆสงสัยตรงไหนถามได้เลยครับ
อืมค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากแต่กรณีที่ว่าคนที่โอ้โหไปไม่ทันจริงๆพรุ่งนี้สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์ได้ด้วยใช่ไหมคะเกี่ยว
น่าสนใจ
ได้ครับ
ใช่ครับ
กับเรื่องของ snapshot ต่างๆ
ครับ
อืม
ค่ะเอาละค่ะก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะในงาน
ได้ครับ
mai Forum 2016 ค่ะก็เป็นมหกรรมรวมพลังคน MAI นะคะภายใต้แนวคิดหลัก SME Role Model ค่ะโอกาสของ SME และผู้ลงทุนกับตลาดหลักทรัพย์ MAI กำหนดจัดขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม 2559 ค่ะเวลา 11 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาณห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 22 นะคะแล้วก็ห้อง World Ballroom ค่ะชั้น 23 โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์นะคะผู้ที่สนใจค่ะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้นะคะที่ www.set.or.th ค่ะแล้วก็ปีนี้จัดเป็นปีที่ 3 แล้ว สังเกตดีๆว่าเปลี่ยนสถานที่จัดงานนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปีนี้เป็นที่เซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทั้ง
ค่ะ
3 ท่านเลยนะคะคุณกชกรบุญลายค่ะคุณประพันธ์เจริญประวัติและคุณสุเมธเลอสุมิตรกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาติดตามเศรษฐกิจในประเทศกันต่อนะคะไปดูเรื่องของส.